สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้นะคะทางช่องจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินกู้ของธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะธนาคารนะคะเริ่มอนุมัตินะคะ มีการเรียกไปยื่นเอกสารแล้วก็เซ็นสัญญาแล้วก็บางส่วนก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ได้รับเงินแล้วนะคะสำหรับบางท่านนะคะที่ยังไม่ได้ ยื่นเอกสารนะคะ ก็มีถามมาว่ามียื่นเอกสารอะไรบ้าง แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ วันนี้ทางช่องมีคำตอบให้ค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ได้รับ SMS นะคะส่งเข้ามือถือของท่านแล้วนะคะ ว่าให้ไปยื่นเอกสารวันไหนเวลาไหนและสาขาไหนนะคะ ก็ไปตามสาขาที่คุณได้ลงทะเบียนไว้นะคะ ส่วนเอกสารมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงนะคะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็สมุดบัญชีค่ะ เป็นสำเนาสมุดบัญชีด้วยนะคะ ก็เอาไปยื่นให้กับทางสาขาตรวจสอบนะคะว่าเอกสารนั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายหลังจากที่ได้รับอนุมัติเงินกู้และส่ง SMS เข้ามือถือ และอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่เป็นลูกค้าเก่านะคะ ก็จะเสียเงินค่าเปิดบัญชีนะคะ เป็นค่าบัญชี100 บาทนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่ได้เป็นลูกค้าของออมสินโดยตรงนะคะ ก็จะต้องทำการเปิดบัญชีนะคะ ของแต่ละสาขานั้นๆนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการทำ ATM ด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับการทำงานของออมสินแต่ละสาขาด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละสาขานะคะมีโครงการออกมาไม่เหมือนกันนะคะ บางที่อาจจะให้ซื้อประกันพ่วงไปด้วย บางที่อาจจะให้ทำ ATM ที่แพงขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ฟิกโดยตรงไม่ได้นะคะว่าค่าใช้จ่ายในการเปิดบัญชีนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ก็จะเสียค่าบัญชีนะคะ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ลองสอบถามเข้าไปที่สาขาดูนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง จะได้เตรียมเงินไปถูกนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรช่วยรบกวนเม้นไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆถัดไปนะคะ ที่เขามาอ่านคอมเมนต์กันเนาะช่วยกันแชร์ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะ วันนี้นะคะทั้งช่องต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ